ครับ ทักทายกันตอนเวลาเที่ยงๆ เศษๆ สิเข้าบ่ายโมงแล้วครับ นี่คือพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศสมณศักดิ์เป็นพระครู วัดโพธิสมภรณ์ครับ พระอารามหลวงจังหวัดอุดรธานีครับ เพื่อนๆ พี่น้องก็เบิ่งนำกันครับผม นี่คือพิธีรับพัดยศครับ สัญญาบัตรพัดยศสมณศักดิ์เป็นพระครู ปี พ.ศ. 2568 ครับ พี่น้อง ผู้บ่ได้มาก็สาธุนำกันเด้อพี่น้อง บุญนำกันครับมื้อนี้
Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā